ภาพรวมทั่วประเทศของกกต.กันบ้างนะคะทางกกต.ก็รายงานว่าสามารถเปิดการลงคะแนนได้ทั้งหมด 333 เขตค่ะ จากทั้งหมด 375 เขตเลือกตั้งนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครนั้น เปิดการเลือกตั้งไม่ได้ใน 5 เขตค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ใช้พื้นที่ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์การเรียนรู้ในระบอบประชาธิปไตย เขตพื้นที่ชลบุรีเป็นสถานที่ติดตามและประเมินการลงคะแนนเลือกตั้งทั่วไป นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.นะคะแถลงภาพรวมการเลือกตั้งหลังเปิดหีบลงคะแนนในเวลา 8 นาฬิกา ภาพรวมการเลือกตั้งใน 77 จังหวัด 375 เขตในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกรวม 26 จังหวัด เปิดลงคะแนนได้ 122 เขต ไม่สามารถเปิดได้ 5 เขตค่ะ ภาคใต้นะคะ 15 จังหวัดเปิดได้ 19 เขต เปิดไม่ได้ 37 เขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดเปิดได้ทั้งหมด 126 เขตค่ะ ต่อกันที่ภาคเหนือนะคะ 16 จังหวัดเปิดได้ทั้งหมด 66 เขต รวมแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เปิดลงคะแนนได้ทั้งหมด 333 เขต เปิดไม่ได้ 42 เขตค่ะ การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครจำนวน 6,671 หน่วยเลือกตั้ง เปิดไม่ได้ 437 หน่วยใน 5 เขต คือเขตราชเทวี เขตดินแดง เขตหลักสี่ เขตบึงกุ่ม และเขตบางกะปิ ซึ่งในเขตราชเทวี เขตหลักสี่ และเขตดินแดงนะคะ มีมวลชนปิดล้อม ขณะที่เขตบึงกุ่ม และเขตบางกะปิ นั้นกรรมการไม่มารับหีบเลือกตั้งค่ะ ส่วนปริมณฑลรอบกรุงเทพมหานครรวมทั้งจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ส่วนใหญ่นั้นเปิดลงคะแนนได้ มีเพียงจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่ยังมีปัญหาเปิดได้เพียงบางหน่วยที่ถูกปิดล้อมเท่านั้น ไปดูภาคตะวันออกในภาพรวมค่ะลงคะแนนได้มีเพียงจังหวัดระยองนะคะที่ไม่มีคณะกรรมการประจำหน่วย ส่วนภาคใต้ 15 จังหวัดมีปัญหาที่แตกต่างกันไปค่ะ ส่วนที่เปิดไม่ได้เลยก็คือจังหวัดตรัง สงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ที่ไม่มีผู้สมัครระบบเขต และไม่สามารถนำบัตรบัญชีรายชื่อเข้าหน่วยเลือกตั้งได้ โดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ไม่มีบัตรเลือกตั้งเลย ส่วนที่จังหวัดสตูล ยะลา และปัตตานีสามารถเปิดลงคะแนนได้ มีเพียงบางหน่วยเท่านั้นที่ไม่สามารถนำบัตรแบบบัญชีรายชื่อเข้าพื้นที่หน่วยเลือกตั้งได้ ซึ่งหน่วยที่ไม่สามารถเปิดลงคะแนนได้เลย กกต.ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะสามารถให้เปิดได้เมื่อใดค่ะ
ตอนนี้ต้องเรียนนะครับว่าท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับและได้สั่งการไปให้ทางข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยในทุกท้องที่เนี่ยช่วยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับคือเดิมก็ช่วยอยู่แล้วอันนี้ก็ ในส่วนที่ผู้ในการเขตขาดหายไปก็ประธานเขตหรือกรรมการเขตที่ไม่มีรวมทั้งในส่วนของ ผู้ในการประจำหน่วยเนี่ย ก็ ให้มาช่วยปฏิบัติงานนะครับ ก็เป็นจำนวนมากครับในภาคใต้นี่ครับ
นายภุชงค์ระบุว่าหลังปิดการลงคะแนนในเวลา 15 นาฬิกากกต.จะสรุปภาพรวมการลงคะแนนทั่วประเทศอีกครั้ง และจะแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ โดยมีช่อง 11 เป็นแม่ข่ายในเวลาประมาณ 16 นาฬิกาค่ะ